สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมีเรื่องราวมาเล่านะครับเพิ่งเกิดขึ้นได้ 2-3 วันเนาะคือจังหวะที่พี่เอฟนะครับย้ายไก่เข้าไปนอนในเล้าใหม่นะ ที่เป็นเล้าที่ขังไก่สาวที่จะเตรียมทำพันธุ์เป็นแม่ดันขึ้นมาทำแม่พันธุ์ใช่ไหมและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่นอนของไก่ไข่นะครับผมนอนอยู่งั้นมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็เปิดเล้าให้ไก่ออกหากินนะครับไก่ก็กลับมานอนที่นะครับก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะจนมาเมื่อก่อนฝนตกน้ำท่วมเนี่ยนะครับที่พีเอฟ ทำว่าฟาร์มน้ำท่วมไปนั่นนะก็เริ่มมีลูกเจี๊ยบนะครับบางกลุ่มนะครับเขาไม่ยอมเข้าไปนอนในเล้านะครับกระโดดเข้ามานอนในนี้ในเล้าเนี้ยนะครับผมซึ่งเล้าเนี้ยเรายังทำไม่เสร็จนะฮะ ก็เข้ามานอนตามมุมตามอะไรเงี้ยพีเอฟก็เอ๊ะคิดว่าเอ้ยยุงกวนหรือเปล่าเพราะว่าทางนั้นเราไม่ได้ จะไม่ได้ทำมุ้งนะครับแค่ทำร่องระบายน้ำให้อะไรประมาณนี้นะครับก็ยังคิดว่าเอ้ยถ้าไม่ยุงกวนก็แสดงว่าน่าจะเขารู้สึกว่าเขานอนแล้วไม่สบายเนื้อสบายตัวเพราะว่ามันอาจจะอับชื้นนะครับเพราะพื้นดินมันฝนตกแล้วมันชื้นขึ้นมา อ่ะเราก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับ เสร็จมาอีกวันหนึ่งนะฮะก็เดินตื่นเช้ามาปุ๊บเราจะจำไก่เราได้ไงเอ๊ะไก่ตะกอไก่สาวตะกอน้อยสักรุ่นสาว3 เดือน มันหายไปนะฮะมันเป็นตัวสวยด้วยนะครับผมเฮ้ยมันหายไปเราก็เดินตามหาก็ไม่มีเอ๊ะมันย้ายที่นอนหรือเปล่านะครับกลางคืนเราไปดูในร้านไม่มีตอนเช้าเราก็เลยโรยข้าวกะว่าเขาจะมาก็ไม่มี ก็ยังคิดว่าสงสัย ไปโดนไปซุกป่วยตายหรือว่าอะไรที่ไหนหายไปแล้ว ก็มาอีก2 วันนะครับผมมาอีก2 วันเริ่มเห็นอ้าวทำไมไก่ไข่ไม่ยอมเข้าไปนอนในเล้า คราวนี้ไก่ไข่ไม่ยอมเข้าไปนอนในเล้านอนเขาออกมานอนที่นี่เหมือนกันไก่ไข่เริ่มย้ายนะครับผม พีเอฟก็เลยจับไปนอนที่เดิมอีกนะครับพอจับเข้าไปนอนที่เดิมหันไปมองเล้า ไก่สาวที่เราจะทำขึ้นมาดันขึ้นมาเป็นแม่หลัก ไม่มีไก่นอนในนั้นสักตัวเขากลับไปนอนเล้าไก่เนี่ยเล้าไก่เล้าเก่าเขาที่เป็นเล้าข้างหลังพี่เห็นไหม ที่ทำรี่ไว้ที่เรามี ที่นอน3 ระดับอะไรเงี้ยแต่ประตูมันพังไงก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวตะกรวดเดี๋ยวตัวเงินตัวทองหรือว่างูจะเข้าไปกวนเขาเพราะว่าประตูมันพังเราปิดประตูไม่ได้ แต่เล้านั้นเล้าใหม่เราเป็นประตูเหล็กเราปิดได้แต่เราไม่ได้ใส่มุ้ง เราก็ยังคิดว่ายุงมันกวนเยอะขนาดนั้นเลยแต่ไก่เขานอนสูงนะนอนสูงประมาณท่วมหัวพีเอฟเลย ก็ยังว่าเอ๊ะมันไม่น่าชื้นนะเพราะเขาอยู่เขามาได้ตั้งนานเขาก็สมบูรณ์แล้วก็ยุงก็ไม่น่าจะกวนเยอะขนาดนั้นคือมันไม่เหลือสักตัวมันย้ายไปออกหมดเลยนะครับผมย้ายออกไปนอนเล้าเก่ากันหมดเลยซึ่งไก่มันนอนอยู่ตรงนั้นมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมแล้วพีเอฟก็เดินปิดเปิดล้ามาหลายวันแล้ว ก็เลยเฮ้ยมันเป็นอะไรแล้วก็เริ่มแบบว่า จากประสบการณ์ <laughs> ที่ผ่านมาเราได้รู้ว่า ต้องมีอะไรมากวนเขานะครับผมคือหนึ่งถ้าเกิดเป็นตัวตะกรวดมากวนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับตัวตะกรวดมากวนเนี่ย ไก่เขาจะไม่ค่อยหนีเขาจะไม่ค่อยย้ายที่นอนนะครับผม ย้ายแต่ก็จะย้ายไม่หมด ย้ายแต่ก็จะย้ายไม่หมดหรือว่าเขาอาจจะขยับที่ให้มันสูงขึ้นหรือว่าย้ายจากตรงนั้นไปก็ยังนอนในร้าวนั่นแหละแต่ก็จะไปยาวจะไปอีกมุมนึงหรืออะไรประมาณนี้นะครับผม จะส่วนน้อยที่จะย้ายไปนอนที่อื่นที่ไม่เข้าล้าวนะถ้าเกิดตัวตะกรวดมากวนนะตัวเงินตัวทองนะครับมากวนนะ แต่ถ้าเป็นงู งูมันจะมีกลิ่นสาบของเขาแบบกลิ่นสาบแรงมากแล้วไก่เขาจะกลัวโดยเฉพาะเลย ซึ่งทำให้พี่เอฟรู้เลยว่าเปิดประตูเข้าไปไม่มีไก่งูมากวนกูแน่นะครับผมความรู้สึกคืองูเข้ามากวนในเล้าแน่นอนนะฮะซึ่งอยากจะเล่าให้ เพื่อนๆฟังว่าถ้าเกิดไก่เกิดอาการที่แบบว่านอนในเล้ามานานๆแล้วมันไม่ยอมเข้าเล้าหรือว่ามันย้ายเล้าเนี่ยย้ายไปนอนที่อื่นเนี่ยทำความเข้าใจกับเขาเลยว่ามีอะไรมากวนในเล้าแน่นอนนะครับผม หมา ตัวเงินตัวทองคนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับผมไก่มันจะไม่ย้ายหนีนะครับถ้าเป็นคนเนี่ยไม่ย้ายหนีเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นหมาเป็น ตัวเงินตัวทอง เป็นงูเนี่ยโอ้โหงูนี่ตัวดีเลยเขาจะย้ายหนีทันทีเลยครับเขาจะไม่มานอนเลยเขาจะย้ายหนีกันแบบ เราเห็นแล้วเรารู้สึกอะว่ามันผิดปกติเลยอะครับแล้วก็ เมื่อคืนบอกกับพี่ เมื่อคืนนะครับก็เลยได้คุยกับพี่เจี๊ยบว่าเฮ้ยไก่ไม่นอนในเล้าอ่ะ สองเล้าเลย แม่ไก่ไข่ด้วยแล้วก็ แม่ไก่ที่ไก่สาวที่จะมาทำเป็นแม่ด้วยต้องมีอะไรมากวนแน่เลยอ่ะตื่นเช้ามาก็เลยเดินมาเล้านี้ <laughs> ตื่นเช้ามาเดินมาเล้านี้นะครับผมก็เริ่มมาขังแล้วก็จะเริ่มมีไก่ที่เริ่มมาขังเป็นไก่คูบ้างนะครับที่มาขังไว้เนาะไก่คูนะครับแล้วก็ไก่หลุดนะแล้วก็เป็นไก่ต่างชาติที่เรานำเข้ามาเพื่อที่จะมาเพาะอาจจะยังไม่ได้ทำเล้ายังไม่ได้ทำล็อกแล้วก็จะมาใส่สุ่มพี่เอฟไม่ใช่สุ่มตาห่างนะเดี๋ยวจะถ่ายสุ่มให้ดูเป็นสุ่มที่เขาสั่งทำเป็นสุ่มถักอะสุ่มถักสุ่มสารใหญ่ๆลูกละพันก็ลูกละพันน่ะ ลูกละพันคือคนแม่งขึ้นไปนั่งมันยังไม่ยุบเลยที่เขาถักเป็นตาไขว้ประมาณแบบเนี้ยเดี๋ยวไปถ่ายดูนะ คือไก่ต่างชาติแล้วขังอยู่ในนั้นพี่เอฟมองไปอ้าวไก่หลุดเหรอความรู้สึกตอนแรกยังไก่หลุดเหรอ มันไปตีกับตัวไหนวะมันยังไม่เห็น มีรอยบอบช้ำของไก่ตัวอื่นๆเลยแล้วก็ เพราะไก่เราก็ขังหมดอยู่แล้วครับมีแต่ไก่ตะกอซึ่งไก่พวกนี้ไก่ต่างชาติมันเป็นลูกถ่ายลูกแซมน่ะไก่ตะกอไม่สู้อยู่แล้ว มองไป ก็มองในสุ่มไม่มีไก่ไง ก็เลยคิดแต่เห็นแล้วล่ะก็เลยคิดตอนแรกเห็นแวบๆนะตอนเห็นแวบในสุ่มก็คิดว่าเขาโดดหัวสุ่มแต่ไก่ตัวนี้ขังมา2-3 เดือนแล้วมันก็ไม่เคยออกนี่หว่า มองไปเฮ้ยในสุ่มมันมีร่องรอยการต่อสู้คือมีร่องรอยเราคนที่เคยเห็นงูมากินไก่เนี่ยจะมองพื้นแล้วรู้ว่ามันจะเป็นเหมือนรอยรัดรอยแบบดินมันจะถลายไถเหมือนพวกที่ถ่ายคลิปแบบโอ้โหรอยพญานาคนั่นแหละมันก็เป็นรอยไถงั้นมองเข้าไปในสุ่มเอากูแล้ว มึงแม่งมาตอนไหนวะอ่ะเสร็จปุ๊บชำเลืองแวบไปข้างสุ่ม ไอ้ห่ามันออกจากสุ่มไก่2 โล 5มันออกจากสุ่มแล้วไปนอนข้างสุ่มเว้ย ประมาณอาการประมาณว่าอิ่มแล้วแม่งเลื้อยข้ามเนี่ยมันเป็นกำแพงปูนเห็นฝั่งนู้นไหมพื้นแล้วก็เป็นกำแพงปูนกำแพงปูนพี่เอฟอะอิฐบล็อกสามก้อนหรือ2ก้อนจำไม่ได้นะครับ มันสูงประมาณ80 เซน มันเลื้อยข้ามไม่ได้มันนอนขดกลมอยู่ตรงนั้นเลยอะโอ้โหหมันมือแบบ หมันมือมาก ทุกคนนะครับที่เจอบ่อยๆเขาก็จะมีอาวุธไงพี่เอฟนี่คือเด็กเหล็กกาวไนท์กลมอะนะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ยาวประมาณช่วงแขนอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ตัดปิดเป็นไม่ให้มีรูเพราะว่าจะได้ไม่เป็นสนิมข้างในไง นั่นแหละนะครับกลัวมันยังกินไก่ไม่อิ่ม ก็เลยให้กินเหล็กแป๊บไปชุดหนึ่ง สบายใจไปได้คือที่มันเล่าทั้งหมดทั้งปวงคือถ้าเราต้องคอยดูหน้าเนี้ยมันจะเริ่มมานะครับสำหรับ คนที่อยู่ในเมืองก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็เจอบ่อยนะครับผมอ่ะคือถ้าเกิดไก่มันเริ่มไม่นอนแล้วไก่มันเริ่มกระโต๊ะกระตากมันเริ่มล็อกแรกล็อกแรกนะครับตามองแม่งเหมือนแบบคนมีพิรุธอะตาล็อกแรกล็อกแรก พอตกเย็น อไม่ยอมเข้าร้านเนี่ยตกเย็นมันจะมีจ่าฝูงเรียกไปนอนที่อื่นมั่งนะครับผู้นำมันพาไปนอนตามต้นไม้ขึ้นต้นถ้าเกิดมันอย่างของเบียมันมีล้าวหลายล้าวมันย้ายล้าวเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่อื่นของที่อื่นถ้าเกิดมีล้าวเดียว มันเริ่มขึ้นไปนอนบนต้นมะม่วงมั่งนะครับบนต้นไม้มั่งหัวรถมั่งบนหลังคาล้าวนอนมั่งแสดงว่ามันมีอะไรมากวนข้างในนะครับ สิ่งที่ประสบการณ์ที่เจอมาคือหลายคนบอกว่าเฮ้ยล้าว ถ้าเป็นล้าวเหล็กล่ะล้าวตะแกรงเหล็กอย่างที่พี่เอฟทำมาเนี่ย กันไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเป็นงูเหลือมตัวเท่าข้อมือเราเนี่ยมันมุดเข้ามาได้ครับตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนะครับตัวเท่าข้อมือเนี่ยมันวิ่งมุดเข้ามาได้เลยนะครับกรงที่เราเป็นตะข่ายเหล็กของที่เราทำกรงหมาบ่อยๆอ่ะกรงที่พี่เอฟทำอ่ะ นั่นแหละเห็นกับตาเลยครับตัวเหี้ยวิ่งพุดทะลุเข้าไปได้เลยครับแต่ถ้าเป็นงูเหลือมตอนเข้ามันเข้าได้แต่ตอนออกมันออกไม่ได้ ตะแกรงเอ็นนะครับตะข่ายเอ็น กันงูเหลือมได้แต่กันเหี้ยไม่ได้เหี้ยวิ่งชนขาดเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับคือถ้าเกิดใครทำคือใส่ตะแกรงเหล็กนะฮะแล้วก็ลี่ที่ทำยุงมุ้งงู ปิดข้างนอกอย่าปิดข้างในนะเพราะงูเหลือมมันดันเข้าสัตว์มันจะดันเข้าถ้าเกิดปิดข้างในเนี่ยถ้าเป็นตะข่ายนะครับแล้วลี่อยู่ข้างในเนี่ยงูมันพวกสัตว์มามันดันทะลุรูเข้ามาได้แล้วต้องเป็นตะข่ายแล้วก็ลี่อยู่ข้างนอกมันดันจะติด นี่คือคุยมาตั้งเยอะเนี่ยแต่คือบอกว่าถ้าเกิด ไม่ว่าจะล้าวทำด้วยไม้ไผ่ทำด้วยหาอะไรก็ช่าง นะครับลี่ซับไว้ข้างนอกนะครับผมเพราะว่ากันได้แม้กระทั่งยุงกันยุงกันสัตว์กันหมากันได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเวลามันมีรูเล็กรูน้อยเนี่ยลี่มันก็ไปบังไว้มันก็เข้าไม่ได้ไงงูเข้าไม่ได้ตัวเหี้ยเข้าไม่ได้หมาเข้าไม่ได้นะครับยุงก็ยังเข้าไม่ได้คือจบทำแค่2ชั้นนะฮะคือมันเป็นประสบการณ์ที่ พี่เอฟคิดว่าต่อไปเนี้ยล้าวพี่เอฟคือ ไม่ตะแกรงเหล็กแต่ก็ตะแกรงตะข่ายเอ็นนะครับไม่ตะข่ายเอ็นก็ตะข่ายพลาสติกที่เป็นตาดำๆอันดำๆกลมๆดำๆที่ซื้อมาแบบนี้ เนาะ เป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึง เป็นแบบนั้นนะฮะเสร็จแล้วก็จะใช้ลี่น้ำเงินทับข้างนอกอีกทีหนึ่งนะฮะป้องกันมันป้องกันได้ 100% นะครับผมคือพูดได้ว่า 100% เลยนะฮะถ้าเกิดเป็นตะแกรงเหล็กเนี่ยมึงประกัน 100% เลยกันยันคนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตะแกรงพวกเนี้ย กัน 100% สำหรับสัตว์นะแต่คนเนี่ยก็ยาก นิดนึงโอเค ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะไปแล้วบ๊ายบาย